มาต้องสั่งจริงไม่เหมือนใครดูกั้งนี่ครึ่งตัวดูขนาด ยกอันดับหนึ่งให้จัดจ้านของชื่อร้านมากเส้นหอมกระทะสามอย่างที่สั่งมาเนี่ย ก็คืออร่อยหมด ตอนนี้อยู่ที่ร้านโกซ้งฅนโบราณอยู่หลังตลาดนะครับก็เป็นร้านที่หลายๆคนแนะนำว่าเฮ้ยต้องมาลองกินแต่ว่าเนื่องจากว่ามาแค่นี้นะฮะอาจจะสั่งไม่ได้เยอะเต็มโต๊ะเหมือนหลายๆคนนะครับสิ่งแรกที่สั่งไปนะฮะเป็นเมนู signature ที่นี่ชื่อว่าข้าวผัดผู้จัดการเขาบอกว่าเป็นสูตรของผู้จัดการสักท่านนะฮะโดยดูหน้าตาของข้าวผัดนะครับจะเป็นลักษณะที่เป็นข้าวผัดที่มีกุนเชียงและกากหมูนะฮะและข้าวจะผัด มากับหมูสับแห้งๆนะครับและดูเหมือนจะมีเครื่องเทศบางอย่างเดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตชิมก่อนนะฮะน่าจะเป็นเหมือนคั่วกลิ้งหมูสับแล้วก็มีกุนเชียงมีกากหมูนะครับหนึ่งคำนี้ มีความจัดจ้าน
ธรรมดา
เผ็ดร้อน เอาตาคั่วกลิ้งจริง
คุกกิ้งไหม
ความคั่วกลิ้งแต่ว่าไม่ได้เผ็ดมากนะแต่ว่ามีความ
เขาได้ให้ให้ความหอม
กลิ่นสมุนไพรหอม
สมุนไพรหอม
แล้วก็มีความ เหมือนร้อนอวนๆชาๆแบบสไตล์คั่วกลิ้งอ่ะแต่ไม่ได้เผ็ดมากนะ แล้วพอกินกุนเชียงหวานๆมันก็จะตัดกันแล้วก็
ก็จะเข้ากัน
กากหมูก็จะกรอบๆแล้วคุณแล้วดูนี่กากหมูเป็นกากหมูโบราณเนาะก็จะมีความ
ทำเองเขาเจียวเอง
แบนๆอ่ะอืมแบนๆ ไม่เป็นสายเบาอ่ะ คุณเจว่ารสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติออกหอมหอมเครื่องเทศแล้วก็มันเหมือนมีสมุนไพรอะนะ
ความความพวก
แล้วก็ตัดตัด
feel คั่วกลิ้งเนาะ
เออใช่ใช่คือคั่วกลิ้งแล้วก็ ตัดหวานกับกุนเชียงมันก็เลยทำให้ยิ่งเข้ากัน
แล้ว
แล้วกากหมูหอมหอม
กากหมู อมเค็มนิดๆเป็นกากหมูสไตล์โบ
อ๋อไข่ไม่นิดเพราะ กากหมูโบราณ
กากหมูแบบโบราณอะ
นี่กากหมูทำเองไม่ได้ซื้อกากหมูทำเอง
ที่แบบเป็นเหมือนเป็นเหมือนสามสามชั้นที่ติดหนังนิดนึง
ซื้อสามชั้นมาแล้วมาหั่นแล้วก็มาเจียวเองถึงเป็นสไตล์แบบนี้
เป็นกากหมูโบราณแต่อร่อย
อร่อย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 ค่ะ
เดี๋ยวเหลืออีกเมนูที่สั่งไปก็คือก็เมื่อกี้ก็ถามโกซ้งโกซ้งว่าถ้ากั้งเนี่ยทำได้สองอย่างคือไม่ทอดกระเทียมก็พริกสดแล้วก็มีการแนบท้ายว่าแต่กั้งพริกสดเนี่ยคุณมาวินมากินอ่ะเราก็ตามคุณมาวินเนาะก็โกซ้งแกก็จะทำให้ตามจำนวนที่แบบมามาสองคนเดี๋ยวก็ทำให้คนละตัว
ตัว
เดี๋ยวเรามาลองชิมกั้งของโกซ้งก่อนแต่ข้าวผัดผู้จัดการนี่คือ มาต้องสั่งจริงไม่เหมือนใครแล้วอร่อยแล้วขาวผัดนะไม่มันเม็ดแห้งแบบแบบแบบคั่วนะคั่วกระทะนะดีดีดี
อร่อย้ ไม่เลี่ยนไม่มัน
คือเกินคาดมากชอบชอบเลยกั้งพริกสดมาละ คือชามโตมาก เห็นแล้วแบบอึ้งไปเลยอ่ะคือเหมือนเอากั้งไปทอดก่อนแล้วผัดกับแบบเหมือนเป็นน้ำมันหอยที่มีพริกสดมีอะไรอย่างเงี้ยแฉะแฉะแฉะหน่อยอะเนาะ ดูกั้งนี่ครึ่งตัวดูขนาด แทบไม่เห็นรูปร่างเลยเดี๋ยวขออนุญาตแงะกั้งก่อนเนาะนี่คือน้องกั้งเนาะ ขออนุญาต ราดน้ำพริกสดนิดนิดนึง ว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะนี่ อืม กั้งคือสดเด้งไม่ต้องพูดคือตัวกั้งคือเด้งไม่ต้องพูดเลย ผัดพริกสดก็จะมีถ้าเกิดใครชอบแห้งๆก็จะผัดทอดกระเทียมมันน่าจะโอเคแต่นี่มันแบบ
อืม
มันจะมีน้ำขลุกขลิกหน่อยๆแต่เขาจะมีน้ำจิ้มครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นเหมือนน้ำพริกน้ำส้มนะไม่เชิงน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ เดี๋ยวเอาราดพริกน้ำส้มนี่ก่อนเนาะ ขออนุญาต อือหือ พริกน้ำส้มจะไม่เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นพริกกับน้ำส้มรสมันก็จะแบบไม่ได้จี๊ดจ๊าดเท่าอ่ะเนาะแต่ ความความกั้งอ่ะเออ คือของวัตถุดิบมันสดใหม่อ่ะกินแล้วแบบดี กั้งดีนะแต่ว่าตัวพริกสดเองมันก็เหมือนแบบเขาทอดมาก่อนแล้วค่อยมาผัดอ่ะมันก็จะไม่ได้เผ็ดร้อนอะไรมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครชอบแห้งๆก็ไปทอดกระเทียมได้น่าสนใจทีเดียวเมื่อกี้นั่งเถียงกับเจว่าผักที่เขาผัดมาในไอ้กั้งพริกสดนี่คืออะไรมันคือใบลิ้นห่านเป็นผักท้องถิ่นที่นี่ฮะ
ของท้องถิ่น
นี่ก็คือไม่เคยรู้จักมาก่อนซึ่งพอกินไอ้ใบลิ้นห่านเนี่ยที่ผัดกับตัวน้ำพริกเนี่ย จัดจ้านเลยนะ
จัดจ้านเลยใช่อร่อย
อารมณ์เหมือนกินพวกผัดไฟแดงอะแต่ว่าเผ็ดกว่าแต่ว่าเผ็ดเผ็ดกว่าผัดไฟแดงเพราะพริกเขาแบบพริกตำมาแล้วอะ
อืมเผ็ดนิดนึง
เนาะ
พริกสดตำ
พริกสดตำซึ่งมันก็จะคือจัดตอนแรกกินกั้งเออเหมือนไม่จัดจ้านเว้ยแต่พอไปกินไอ้ใบลิ้นห่านอะเออจัดนะเธอถ้าชอบจัดจ้านเลย และทีเนี้ย มาถึงกั้งชิ้นนี้ที่เราขโมยมาอันนี้จะเริ่มโดนน้ำพริกสดเยอะขึ้นเนาะแต่ว่ากั้งนี่สดไม่ต้องห่วง
ต้องสดมาก
อืม แต่ว่าตัวกั้งอ่ะ เข้าไปผัดกับ แล้วมันอาจจะแบบเออแต่ก็คือรสชาติกั้งเต็มที่อ่ะถ้าชอบจัดๆอ่ะเธอก็เอาน้ำน้ำผัดเนี่ย
ราดอีกทีนึง
ราดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะจิ้มอีน้ำจิ้มพริกพริกน้ำส้มก็ได้ แล้วถ้าอยากเผ็ดจริง กินในใบลิ้นห่านผัดอ่ะเผ็ดแน่นอน
เผ็ดแน่นอนใช่เพราะว่ามันมันบางแล้วมันเก็บเก็บรสชาติไว้ในผักหมดอะ
อืม อืม ฟินมากกั้งก็ดี กั้งคือเด้งสดดีมากค่าเสียหายคือเก้าร้อยยี่สิบห้าก็ กั้งอ่ะสองตัวแปดร้อย ครับรวมข้าวผัดด้วยข้าวผัดร้อยเดียว เรียกว่าร้านนี้นะให้คำจำกัดความคือร้านธรรมดาที่อร่อยไม่ธรรมดาอาหารธรรมดาแต่มันวัดฝีมือทุกอย่างเลยขอบคุณครับ
ที่อร่อยไม่ธรรมดา ขอบคุณค่ะ
ก็คือวัดฝีมือทุกอย่างผัดข้าวยังไงให้แห้งร่วนส่วนผสมของข้าวที่ออกเผ็ดเครื่องแกงนิดๆของความคล้ายคั่วกลิ้งหรือว่าปลาทอดเครื่องสไตล์ภูเก็ตเนาะกับ กากหมูกรอบๆและกุนเชียงที่ตัดหวานนิดนึง แล้วราคาก็เรียกว่าสมเหตุสมผล ใครอยากมากินอาหารทะเลสดๆร้าน
ถ้าไปกินร้านชายทะเลนะไม่ได้ราคานี้
ถ้าร้าน
ไม่ได้อยู่แล้ว
เจบอกว่าถ้าไปกินร้านริมทะเลโอเคคุณได้บรรยากาศแต่ว่าราคาไม่ได้
ยังไงก็ไม่ได้ยังไงไม่ได้ราคานี้ไม่ได้
ถ้าต้องการราคาสมเหตุสมผลต้องการอาหารทะเลจริงๆไม่เน้นบรรยากาศมากๆมาที่นี่เหอะโกซ้งฅนโบราณหลังตลาดแกเปิดตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณห้าโมงเย็น
แปดโมงถึงห้าโมงห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็น ถ้าใครไม่เน้นบรรยากาศเน้นกินแบบไบอันเนี่ย มาร้านนี้เหอะอาหารทะเลแกคัดมาอย่างสดๆแล้วฝีมือแกแบบ ขอยกให้จริงๆ
ค่
ครับ ครับครับครับ ครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ร้านหมอมูดงแล้วนะฮะเป็นร้านที่ถือว่าแบบ อยู่ในซอกซอยลึกลับพอสมควรแต่ของเขาอร่อยของเขาดีใครๆก็มากินกันครับก็วิธีการมาเนี่ยอาจจะเป็นฐานะคนไม่รู้ทางเนาะคือให้เข้าซอยป่าหลายก่อนแล้วก็มันจะมีซอยซับซ้อนนิดนึงนะครับพอเข้าซอยป่าหลายมาประมาณสัก สองกิโลเมตรได้เมื่อแล้วมีซอยเลี้ยวซ้ายคุณก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆจนทางในสุดคุณก็จะเจอซอยมูดงแล้วก็เป็นที่ตั้งร้านร้านนี้แหละครับเดี๋ยวสั่งอาหารมาบางส่วนแล้วเดี๋ยวมาชิมกันว่าแต่ละอย่างที่เราสั่งนั้นเป็นยังไงบ้างฮะอาหารมาแล้วนะครับถือว่าอาหารเขาทำได้เร็วมากๆจริงๆนะครับสิ่งแรกคือข้าวคั่วฮะ ข้าวคั่วเป็นลักษณะมีข้าวเป็นข้าวเป็นเหมือนข้าวผัดนี่แหละนะมันคั่วแต่ว่าจะมีการผัดเหมือนผัดไข่ใส่กุ้งแห้งใส่หอมแดงแล้วก็ ใส่พริกขี้หนูด้วยนะนี่คือข้าวคั่วของเขานะฮะ รสจัดจ้านนะ กินปุ๊บก็คือมีความเผ็ดร้อนในของพริกขี้หนูนิดๆนะฮะ เหมือนข้าวผัดแห้งๆแต่ว่า จะมี กลิ่นแล้วก็รสชาติเผ็ดของพริกด้วยซึ่งกินแล้วจะไม่เลี่ยนอร่อย อร่อยเลย อร่อยมากอันนี้คือหมึกผัดน้ำดำเนาะอยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติเป็นไงแต่กินแล้วฟันดำแน่นอนนะนี่หมึกผัดน้ำดำนะฮะ อยู่ทะเลเนาะหมึกก็คือดีอะแต่ว่าตัวน้ำดำอะ เข้าปากคำแรกจะมีความแบบ หวานนำนิดๆนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นความเป็นแบบอายอาหารทะเล ไม่ถึงกับเค็มแต่จะมีลักษณะความเป็นอาหารทะเล เข้ามาอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ถัดมาคือปลาทูยัดไส้ฮะ เหมือนปลาทูยัดไส้ของเขาคือตัวไส้ข้างในของตัวปลาทูเนี่ยเขาจะยัดด้วยแบบเหมือนปลากับเครื่องแกงอารมณ์เหมือนทอดมันอารมณ์เหมือนห่อหมกอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้คือปลาทูยัดไส้นะฮะก็คือเป็น ไส้ดูคล้ายๆเหมือนทอดมันห่อหมกนะชิมดู ก็เป็นความแปลกดี มีความติดเค็มนิดนึงต้องกินคู่กับข้าวน่าจะโอเค แต่ความเก๋คือเขาก็เอาแบบ ความแบบ ความทอดมันเนาะเดี๋ยวขอชิมเนื้อข้างในอีกทีนึงนี่ เนาะ ในความกึ่งทอดมันกึ่งห่อหมกติดเค็มนิดๆนะฮะอันนี้ถ้ากินคู่กับข้าวดีแต่กินเปล่าจอกเค็มนิดนึงมาถึงต้มส้มลำเพ็งกันบ้างเป็นต้มส้มก็คือเป็นต้มส้มใส่กะปิใส่กุ้งแห้งอะไรอย่างนี้ นะฮะเดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนี่คือต้มส้มลำเพ็งนะฮะ เรานะเรากินแล้วรสมันดูแบบ กินได้แหละแต่เรารู้สึกเราอาจจะไม่เข้าไม่ถึง อารมณ์เหมือน จะเปรี้ยวชัดแบบต้มส้มก็ไม่มีความเค็มๆของกะปิเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าใครอยากลองก็มาลองได้แต่ว่าเป็นรู้สึกว่าแบบ ไม่ใช่แนวเท่าไหร่อะไรเงี้ย ถ้าในสั่งสี่จานเนี้ยก็ ยกอันดับหนึ่งให้ข้าวคั่วจริงๆข้าวคั่วคืออร่อยจัดจ้านมาก เนาะแล้วก็ เราลงมาที่ชอบเราที่คุณเคยคือหมึกผัดน้ำดำเพราะว่านึกถึงแบบกินหมึกหวานตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่คือที่ร้านหมอมูดงครับผม ตอนนี้นะครับอยู่ที่ร้านจัดจ้านบายโกแดงนะครับ ก็ นะอยู่ริมถนนนิดนึงเนาะเสียงอาจจะแบบว่าเรียวนิดนึงเนาะสั่งมาสองอย่างนะฮะก็ให้ เจ้าของร้านแนะนำนะครับกุ้งหมูสับผัดสตอกะปินะฮะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบกุ้งนี่มาสี่ตัวใหญ่ๆเนี่ยดูจากขนาดช้อนได้ว่ากุ้งตัวใหญ่มากนะครับแกงคั่วปูใบชะพลูนะครับในราคาสามร้อย ปูเน้นๆมาก เน้นจริงๆ คือตักทุกช้อนทุกคำคือปูแน่นมากซึ่งอาหารทุกอย่างมีรสจัดจ้านนั้นต้องชิมกับข้าวสวยเนาะ ถ้าชิมเปล่าอาจจะแบบ จัด อ่ะเริ่มจาก กุ้งผัดสตอกะปินะจริงๆเป็นคน กินสตอไม่เก่งเนาะแต่ว่าเราก็จะมาดูว่าความผัดกะปิทั้งหลายแหล่เนี่ยความจัดจ้านของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะขอกินข้าวกับ หมูสับกะปิก่อนนะฮะ หืม รสจัดจ้านจริงก็รสกะปิแบบ ชัดมากจัดมาก ต้องบอกก่อนว่า ต้องเป็นคนสายที่กินรสจัดนิดนึงนะเพราะว่าผัดกะปิก็คือจัดจริงๆถ้าใครชอบแบบ กะปินวลๆไม่สาใจจ้ะถ้าใครกินไม่ติดหวานชอบเลยเพราะว่า ความกะปิคือชัดมาก นี่น้องกุ้งตัวใหญ่มาก อืม จัดจ้านของชื่อร้านมาก แกงข้าวปูใบชะพลูนะฮะกับข้าว ร้อนวาบในคอเลย ไม่ได้ติดหวานแต่คือเข้มข้นมากๆเข้มข้นจริงๆ จัดจ้านโดยโกแดงเนี่ย ต้องสายแบบคนชอบอาหารรสจัดนะจัดจริงๆ วันนี้ลูกพี่ลูกน้องญาติๆพามาเลี้ยงอ่ะงานกินฟรีมาแล้วหนึ่งนะฮะ อยู่ที่ร้านกอจ๊านนะครับ ก็เขาว่าร้านนี้ร้านท้องถิ่นที่แบบอืมอาหารดีราคาไม่แรง แล้วก็นักท่องเที่ยวบางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะฮะสั่งกันมาแบบง่ายๆสั่งกันมาแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบเออเราอยากกินเราก็สั่งอะไรเงี้ยเริ่มจากอส่วนนะฮะอส่วนจะผัดมาแห้งๆหอยนางรมตัวไม่ใหญ่มาก เหมือนกับใช้หอยติบของที่นี่อ่ะอืมผัด ก็จะมีความรสชาติกลมกล่อมนะหนึบๆดีเอารสชาติกลมกล่อมแล้วก็หอมกระทะด้วยอืมอ่านี่ราดหน้านะฮะเดี๋ยวชิมเส้นก่อนราดหน้าความปราบเซียนก็อยู่ที่เส้นนี่แหละว่าผัดดีไม่ดี อืมเส้นผัดดีแต่มันเน้นติดเค็มนิดนึงครับ
เส้นอร่อย
เส้นอร่อย เส้นหอมกระทะเอาส่วนก็หอมกระทะเรื่องการกระทะเขาดีแต่ไม่ถึงกับเค็มมากแต่มันเค็มนำนิดนึงแล้วก็อมหวานตามหลังเมนูนี้นะครับชื่อเมนูว่าน้ำพริกคั่วภูเก็ตหรือว่าภาษาภูเก็ตคือน้ำชุบคั่วเป็นเมนูโปรดของ แม่ของไบรอันเองแต่ว่าชีกลับไปแล้วชีก็อดกินนะครับวันนี้ ก็คือเป็นน้ำพริกที่ไม่ได้เน้นสุขภาพเพราะว่าเต็มไปด้วยกากหมู ล้วนๆ เนี่ยในช้อนนี่คือกากหมูทั้งนั้นนะฮะ เข้าปากนะ อารมณ์เหมือนกากหมูผัดพริกแกงอ่ะอืม feeling ไงอ่ะ เป็นพริกแกงที่แบบ รสไม่จัดแต่ว่ายังมีความแบบ ร้อนเปล่าของเครื่องเทศอยู่นะคนมากินเมนูนี้ฟันต้องดีนิดนึงเพราะกากหมูพอโดนเครื่องแกงแล้วต้องออกแรงเคี้ยว ฟันปลอมต้องพร้อมฟันจริงต้องพร้อมไม่งั้นหักได้ อันนี้คือคอหมูย่างผัดพริกเกลือนะครับก็คือลักษณะเป็นคอหมูย่างผัดใส่พริกเนาะแล้วก็ใส่พริกไทยแล้วก็รู้สึกว่าจะมีความแบบใส่
เอาข้าวอีกไหมเอาข้าวอีกไหม
น้ำมันหอยคอหมูพริกเกลือที่นี่มันจะไม่ได้แห้งๆนะออกแนวมันฉ่ำวาวนะ
อ๋อ
มันอมหวานถ้ากัดเจอพริกก็จะมีความแบบเผ็ดร้อนขึ้นมาเพิ่มเติมกินเพลินข้าวสวยร้อนจะยิ่งอร่อยปลาทอดราดเต้าซี่นะฮะเป็นเมนูที่พี่ยุ่นนะฮะบุคคลนักท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพเขาถามว่าอยากกินร้านไหนแล้วก็ ไม่รู้นะแต่ญาติๆฉันชอบร้านนี้จังเลยอ่ะเขาก็เลยมากินอันนี้แล้วเขาก็บอกรายงานว่าปลาเต้าซี่เด็ดมากอ่ะเชื่อเขานะปลาก็จะมาเป็นชิ้นๆทอดอย่างนี้แล้วก็ราดน้ำเต้าซี่นะเดี๋ยวขอชิมนะ ปลาทอดคลุกแป้งบางๆมันจะมีความกรอบเบาหน่อยแต่น้ำเต้าซี่มันแบบ รสมันไม่ตีอ่ะรสมันไม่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 ปี๊ดอ่ะคือมันจะกลมๆอ่ะมันจะมีความเค็มนิดหวานหน่อยกลมๆอ่ะครับใช่ กลมๆใช่รสกลมๆนี่หมึกผัดไข่เค็มนะฮะหมึกไข่เค็มร้านนี้จะไม่เหมือนที่คุณรู้จักคุณรู้จักเหมือนเป็นแบบไข่เค็มตีเป็นซอสใช่ปะแต่เนี้ยเขาเอาปลาหมึกอ่ะ ไปผัดกับไข่เค็มจริงๆแล้วก็โรยหอมเจียวมาด้วย นะเดี๋ยวลองดูนะเป็นไงนะสูตรนี้
อันนี้เอาทำไมปลา
อันนี้นอกจากไข่เค็มไม่ได้เป็นซอสมันจะไม่ชัด แต่ความความกอจานอะนางเก่งเรื่องการใช้กระทะกลิ่นหอมกระทะมาอีกแล้วอะอันนี้คือใจภูเก็ตนะฮะนี่คือปลาทอดเครื่องปลาทอดเครื่องคืออะไรก็คือเอาปลาเป็นชิ้นนี่แหละไปทอดแล้วก็ราดด้วย เหมือนผัดพริกแกงอะซึ่งปลานี้เป็นปลามงนะฮะชิ้นใหญ่มาก ปลาทอดเครื่อง ตัวเครื่องแกงพริกแกงมีความจัดจ้านสไตล์พริกแกงใต้เลย แล้วแบบ เอาพริกแกงเนี้ยไปคลุกข้าวหน่อยก็จะอร่อยมาก มันจะมี feeling เหมือนคล้ายกับกึ่งแกงคั่วพริกแล้วอีกนิดนึงอ่ะจะมีความอย่างนั้นอ่ะถ้าคลุกข้าวสวยร้อนๆมันจะพอดีมาก ใช่แต่รู้สึกว่า มันเผ็ดสไตล์ใต้คือมันไม่ได้เผ็ดพริกขี้หนูแต่มันจะเผ็ดแบบเผ็ดร้อนปลาของเครื่องเทศที่มันจะร้อนอยู่ในคออะไรเงี้ยทุกคนเหมือนอิ่มแล้วแต่ว่าหลานชายสั่งข้าวต้มปลามาบอกข้าวต้มปลาที่นี่อร่อยทุกคนก็อ่ะไปอันชิมซิอ่ะกินปุ๊บ ข้าวต้มปลาที่นี่มันเหมือนเป็นข้าวอ่ะต้มน้ำซุปธรรมดาไม่ได้มีรสอะไรอ่ะแต่ปลามันสดอะนะปลาชิ้นใหญ่ แต่ว่าสิ่งที่เขาเคียงมามันจะมีแบบกระเทียมเจียวมีน้ำเต้าเจี้ยวปรุงรสมีขิงซอยมีผักชี ซึ่งตัวน้ำซุปอ่ะจะมาขลุกขลิกน้ำซุปไม่ได้มีรสชาติเลยแต่ความเด็ดดวงพวงสวรรค์ของมันก็คือว่า เต้าเจี้ยวที่เขาปรุงรสอ่ะ feeling เหมือนเต้าเจี้ยวที่กินพวกปลาลวกจิ้มกินข้าวมันไก่อย่างนั้นอ่ะมันจะอมหวานนิดๆพอใส่ในปลาใส่ในข้าวต้มนะ ทำให้รสชาติดีมากก็คือถ้าใครอยากกินข้าวต้มปลาให้นี่สั่งได้แต่จำไว้ว่าห้ามลืมเต้าเจี้ยวเด็ดขาดเพราะคือตัวชูรสอันดีเด่นนั่นเอง แม้จะกำลังจะไปสนามบินแล้วก็ยังไม่หยุดกิน ร้านนี้คือร้านปิดท้ายที่หลายๆคนรู้จักหลายๆคนแนะนำหลายๆคนบอกมาว่าเอ้ยมาร้านนี้ต้องกินซึ่งเคยมากินหนหนึ่งครั้งหนึ่งกับคณะทำงานเนาะแล้วก็ไม่ได้มากินนานมากวันนี้ก็เลยแวะมาร้านนี้ครับร้านน้ำย้อยที่หลายๆคนคงจะรู้จักกันดีนะครับแต่ว่าวันนี้หลายๆเมนูเนี่ยหมดไปแล้วด้วยซ้ำนะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรนะเห็ดแครงหมกปลาหมกเนี่ยหมดไปแล้วหมูฮ้องก็หมดก็เลยด้วยความที่มาคนน้อยนะขออนุญาตสั่งแค่แกงคั่วหอยขมนะครับสั่งหมูคั่วเกลือซึ่งเป็นตัวแนะนำเขาแล้วก็ตัวที่ไม่แนะนำแต่อยากลองกินเองเพราะว่าไปหลายร้านไม่กินซีคือทอดมันกุ้งนะครับสั่งมาแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวมาชิมกันอีกสักครู่ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะสิ่งแรกจะกินแกงคั่วหอยขมนะสีเหลืองสวยมากเป็นแกงคั่วหอยขมใบชะพลูนะครับน้ำแกงจะไม่ได้เยอะจะมีความขลุกขลิกต้องกินกับข้าวนะไม่กล้ากินเปล่านะเห็นทั้งใบชะพลูทั้งหอยเนาะมีความเข้มข้นกลมกล่อมคือกินปุ๊บรู้สึกว่าเข้มข้นกะทินะแต่ไม่ได้เผ็ดมากแต่ไม่ได้หวานนำแล้วพอลงคอปุ๊บมันจะเริ่มแบบมีความร้อนๆนิดๆอันเนี้ยคนกินเผ็ดไม่เก่งก็น่าจะกินได้อร่อยแต่ว่าไม่ได้หวานนำนะบอกก่อนอันนี้คือหมูคั่วเกลือเนาะก็จะดูมาเสิร์ฟไม่ง่ายก็เป็นหมูไปคั่วเกลือธรรมดาลองชิมแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนนะ
ไม่ต้องจิ้มเลยอร่อย
ก็คือรสชาติอ่อนๆแต่ไม่ได้จืดนะกำลังดีไม่เค็มปี๊ดผิวนอกก็จะมีความ
หนุบหนุบ
กรอบนิดๆเพราะว่ามันโดนแบบโดนหน้ากระทะอ่ะเนื้อวะแต่พออย่างไรแต่เนื้อในก็คือนิ่มไม่แข็งลองจิ้มน้ำจิ้มน้ำส้มของเขานะฮะน้ำจิ้มน้ำส้มมันมีความจัดจ้านขึ้นมาก็อร่อยแบบแบบอ่ะอันนี้นะทอดมันกุ้งนะฮะก็ดูมีความเป็นทอดมันกุ้งที่เขาแบบอ่ะบดเองอะไรเองเนาะชิมหน่อยแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็กุ้งอร่อยดีรสชาติกุ้งชัดเจนเด้งอร่อยสามอย่างที่สั่งมาเนี่ยก็คืออร่อยหมดดีหมดร้านนี้ก็คือแบบดีข้าวมันกุ้งให้ดูเป็นเมนูทั่วไปก็ก็อร่อยแกงคั่วหอยขมไม่ติดหวานนะครับเข้มข้นแต่ไม่เผ็ดมากสมุนคั่วเกลือก็อร่อยกำลังดีฮะ